สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือ รวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการดูรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันนะครับ โดยจะเป็นการดูจากในส่วนของคอมพิวเตอร์ หรือจะเป็น พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเปิดเข้าไปในส่วนของ คอมพิวเตอร์กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปในส่วนของโปรแกรม Google Chrome กันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าแรกของ Google Chrome กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของเมนูของ Google Chrome กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนสุดหลังแท็บ เมนูบาร์ ยู อาร์ แอล กันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิก เมนูมาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการตั้งค่านะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่านะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่ารหัสผ่านกันได้เลยครับ ซึ่งในส่วนของรหัสผ่านนะครับ จะอยู่ประมาณของกลางๆของหน้าเว็บไซต์กันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้ารหัสผ่านกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ เอ่อบัญชี Google ของเรากันได้เลยครับ โดยบัญชี Google ตอนนี้ก็จะยังดูไม่ได้กันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อรูปลูกตานะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังเอ่อรหัสผ่านที่เป็นจุดๆๆอยู่นะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการสอบถามรหัส ผ่านล็อกอินเข้าเครื่องเอ่อคอมพิวเตอร์ของเรากันนะครับ ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราทำการใส่ล็อกอิน เอ่อ เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์กันได้เลยครับ เมื่อเราล็อกอินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของรหัสผ่านกันนะครับ แล้วในหน้านี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปดูในส่วนของรหัสผ่าน บัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวอักษรตามที่เราได้เคยตั้ง เอาไว้กันนะครับ ก็อันนี้เราก็สามารถเอาไป ใช้งานกันได้นะครับ ก็ในส่วนคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการดูรหัสผ่าน Google นะครับ จากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หรือ พี ซี ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ